ทัพอากาศรัสเซียบุกปิดสนามบินยูเครนในซูมีโจมตีคลังเก็บโดรนขีปนาวุธอังกฤษขณะรถถังฝรั่งเศสถูกยึดแยกชิ้นส่วนจากกรณีเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 66 เว็บไซต์ Top Core ได้รายงานว่ากองกำลังการบินและอวกาศของสหพันธรัฐรัสเซียเปิดสนามบินยูเครนในภูมิภาคซูมีประชาชนชาวยูเครนรายงานการมาถึงสนามบินซอชกาในภูมิภาคซูมีเสียงระเบิดดังขึ้น 2 ครั้งที่สถานที่ทางทหารยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับประเภทของขีปนาวุธหรือการโจมตี UAV ในโรงเก็บเครื่องบินของสนามบินซอชกามีการจัดเก็บโดรนโจมตีและกระสุนและเชื้อเพลิงของกองทัพยูเครนอาจจะเป็นไปได้ว่าวัตถุเหล่านี้กลายเป็นเป้าหมายของการโจมตีด้วยอาวุธที่มีความแม่นยำสูงของกองทัพ RF เป็นไปได้ว่าหลังจากการโจมตี 2 ครั้งที่สนามบินของการบินเชิงกลยุทธ์ของยูเครนในภูมิภาคลิเมนนิสกี้เครื่องบินที่บรรทุกขีปนาวุธ Storm Shadow Su-24 อาจถูกย้ายมาที่นี่ นอกจากนี้แหล่งข้อมูลการตรวจสอบของยูเครนยังรายงานกิจกรรมของเครื่องบินทิ้งระเบิดตู 22 M3 บนท้องฟ้าเหนือภูมิภาคบริยัน มีการประกาศเตือนภัยทางอากาศในหลายภูมิภาคแล้ว และคาดว่าจะมีการยิงขีปนาวุธ KH-22/32 จำได้ว่าเมื่อวานนี้มีการบินเชิงกลยุทธ์ของสหพันธรัฐรัสเซีย พร้อมกับ Black Sea Fleet และระบบขีปนาวุธบนพื้นดินของอิสกันเดอร์ก็โจมตีในเวลากลางวันด้วยอาวุธนำวิถีที่แม่นยำต่อเป้าหมายทางทหารในดินแดนของยูเครน นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าในระหว่างการพยายามบุกทะลวงแนวป้องกันของกองกำลัง RF ข้าศึกสูญเสียยานเกราะหลายสิบคันที่ผู้ให้การสนับสนุนตะวันตกมอบให้ยานเกราะส่วนใหญ่ถูกทำลายโดยเครื่องบินรัสเซียปืนใหญ่ ATGM และโดรน FPV ในสนามรบแต่ตัวอย่างบางส่วนที่เสียหายเล็กน้อยก็กลายเป็นถ้วยรางวัลสำหรับเครื่องบินรบรัสเซียรถถังติดล้อ MX-10 RCR ของฝรั่งเศสถูกยึดและก็นำไปยังรถแทรกเตอร์ KAMAZ 65225 เพื่ออพยพรถสามารถเปลี่ยนเจ้าของและเข้าร่วมในการต่อสู้กับเจ้าของเดิมหรือกลายเป็นนิทรรศการของอุปกรณ์ตะวันตกที่ยึดมาได้เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีรายงานเกี่ยวกับการยึดรถถังที่คล้ายกันโดยนาวิกโยธินรัสเซียในพื้นที่ของการตั้งถิ่นฐานของโนโวโดเนสกอยในทิศทางของซาปอริเซียและ 10 วันก่อนหน้านี้รถหุ้มเกราะของฝรั่งเศสก็ถูกทำลายโดยปืนใหญ่ในช่วงระลอกแรกของการตอบโต้เมื่อต้นเดือนมิถุนายนกองทัพรัสเซียได้รับตัวอย่างชิ้นส่วนเทคโนโลยีตะวันตกที่มีค่าสถาบันเฉพาะทางของกระทรวงกลาโหมรัสเซียกำลังศึกษาคุณสมบัติของรถถัง Leopard 2A6 ของเยอรมันยานต่อสู้ทหารราบของอเมริกันแบรดลีย์และขีปนาวุธ Storm Shadow พิสัยไกลของแองโกลฝรั่งเศส